เดี๋ยวก่อนเห็นคุณทำความดีดิฉันอยากช่วยคุณโปรโมทเพราะคนเราทำดีเราต้องโปรโมทได้ข่าวว่าจะเอาแอลกอฮอล์แล้วก็เจลไปมอบให้กับโรงพยาบาลถึง10แห่งทั่วประเทศเลยเหรอคุณพีเค
แต่คืองี้ถ้าทำเองเนี่ยทำไม่ได้นะ มันต้องมี
ทำไมอ่ะ
business partner ที่ดีเพราะฉะนั้นไปพบกันเลยดีกว่าคุณหนึ่งครับ
ค่ะ
คุณหนึ่งเชิญตรงนี้
สวัสดีค่ะพี่หนึ่
คุณหนึ่งสวัสดี
สวัสดีครับ
ง
ต้องบอกหนิงก่อนว่าคุณหนึ่งเนี่ยคือเจ้าของเซนแฮร์ทอนิก
สวัสดีครับ ครับ
หนิง
ครับผม
ที่พี่
ใช้ของเขาอยู่ตะกี้ยังบอกว่าหมดแล้วขอหน่อยผมร่วงแล้วเนี่ย
ทำไมรายการนี้ไม่แต่ขอของฟรีทั้งนั้นเลยวะ แต่จะบอกว่า
<laughs> ค่ะ
คือพี่เห็นดาราหลายคนเนี่ยเขาบริจาคกันใช่ไหมเราคิดว่าอะไรวะที่แบบแพทย์และพยาบาลอยากได้มากที่สุด
ค่ะ
และเห็นอย่างหนึ่งที่แบบขึ้นมาทุก list นะคือแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือ
ค่ะ
แล้วพี่ไปถามโรงงานต่างๆอ่ะบอกว่าผมขอซื้อเท่านี้เท่านี้ปริมาณล็อตขนาดนี้ได้ไหมเขาบอกไม่ได้เขาขายแค่ปลีกพี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งมันก็น้องรักเรานี่หว่าหนึ่งเจ้าของเซนหนึ่งมีโรงงาน
ค่ะ
แล้วหนึ่งบริษัทหนึ่งโรงงานหนึ่งอ่ะเขาก็ผลิตแอลกอฮอล์ขายให้คนอื่น ก็เลยบอกว่าหนึ่งเราลงทุนกันไหมแล้วก็ผลิตมาแล้วบริจาคโรงพยาบาล
อ่าฮะ
ใช่ครับก็
เห็นบอกว่าบริจาค10แห่งเลย
10แห่งทั่วประเทศครับซึ่งตอนนี้นะฮะเราติดต่อแล้วร่วมบริจาคที่เราติดต่อได้แล้วเนี่ย2แห่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือโรงพยาบาลที่แม่สาย
ค่ะ
นะครับแล้วก็โรงพยาบาลพระปกเกล้าที่จันทบุรีครับ
ค่ะ อ่ะแสดงว่าถ้าโรงพยาบาลไหนที่ต้องการให้ติดต่อเข้ามา
ใช่ครับ
ให้ติดต่อผ่านทางไหนคะ
แต่ไม่ได้แค่นี้นะ
ค่ะ
คือมันมีเราบริจาคขวดขวดอย่างเงี้ย200 ขวด และแอลกอฮอล์อีกเท่าไหร่นะ
50 ลิตรครับผม50 ลิตร
50 ลิตร
50
ค่ะ
ต่อหนึ่งโรงพยาบาลนะ
แกลลอนใช่ครับ
ต่อหนึ่งโรงพยาบาล
นี่คือเงินเราสองคน
โอ้ย
ใช่ใช่
ลงทุนกันไป
อนุโมทนาบุญพี่หนึ่งกับพี่พีเคด้วยติดต่อเข้ามาทางไหนถ้าสมมติว่าตรงไหนที่ยังเดือดร้อนอยู่ค่ะ
ครับผม ครับก็สำหรับโรงพยาบาลที่เดือดร้อนนะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์
ค่ะ
098 นะครับ 250 9616 นะครับหรือว่าจะ add ไลน์ได้ด้วยนะครับที่เบอร์ที่ add ไลน์นะครับ @missmumushop นะครับ MISSMUMUSHOP นะครับผม
มิสมูมูช็อปก็ได้ แล้วจะบอกว่าที่โรงพยาบาลยะลาวันก่อนนี้พี่ท็อปก็บอกเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
ว่าถ้าอยากได้แล้วก็บอกแล้วเราพยายามติดต่อไปแล้ว
ติดต่อ
บอกให้คุณหนึ่งติดต่อไปแล้ว
ใช่
ยังไม่มีเสียงตอบรับมาเพราะฉะนั้นที่โรงพยาบาลที่ทำอะไรหนิง
จะ test ว่ามีแอลกอฮอล์
ลง
70% จริงเปล่า
อ่า
75% จ้ะโรงพยาบาลที่ยะลากรุณาติดต่อมาด้วยนะครับถ้าเกิดยะลาติดต่อได้เนี่ยเราก็จะเหลือจากโรงพยาบาลอีก7ที่ที่เรา
อืม
อ่าใช่ครับ
จะมอบเจ้าแอลกอฮอล์เนี่ย50 ลิตร แล้วก็ขวดอย่างเงี้ยอีก
200 ขวด
ต่อโรง
200
ใช่ครับ
พยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นรีบติดต่อมาที่
ขวดต่อโรงพยาบาล
@missmumushop นั่นเองนะหรือว่าใครที่อยากจะช่วยกันบริจาคให้กับโรงพยาบาลต่างๆก็สามารถสั่งผ่านเราได้ด้วยหรือ
ค่ะ
ใช่ครับ
ว่าอยากจะเอาไปเก็บไว้ให้ครอบครัวเพราะได้ข่าวมาว่าอีกหน่อยเนี่ยแอลกอฮอล์จะหมดตลาดนะจ๊ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ได้ข่าวไปมาสั่งที่
นะ
@missmumushop กันละกันครับ
อ่ะ
ครับผม
โอ
เรียก
ใช่ครับ
เคจ้ะ
ได้ว่าเป็นการร่วมบุญกันคนละไม้คนละมือใครทำอะไรได้คนนั้นก็ทำกันเนาะขอบคุณพี่หนึ่งนะคะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนิดหนึ่งนะ
พี่หนึ่งอย่าลืมเซนแฮร์ของหนูนะ
ขอบคุณครับ ได้ครับผม
โอ้
มา
<chuckles>
ยังไงต่อพี่พีเค
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้วนะคะ กด subscribe ข้างล่างนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งข้างบนด้วยค่ะ